สวัสดีครับ วันนี้นะครับ adpok ก็จะมาแนะนำคอมพิวเตอร์ All in One นะครับหรือว่า AIO นะครับก่อนที่เราจะไปดูรีวิวเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนว่าคอม All in One มันแตกต่างกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะยังไงนะครับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยเพื่อนๆลองจินตนาการตามนะครับมันก็จะมีจอคอมพิวเตอร์1จอแล้วก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยใหญ่ๆ1เครื่องนะครับผมซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆ1เครื่องเนี่ยตัวเนี้ยการใช้งานมันจะค่อนข้างแตกต่างกันกับคอมพิวเตอร์ All in One นะครับเพราะว่าตัวคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆ1เครื่องเนี่ยนะครับมันสามารถอัปเกรดนั่นนู่นนี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเช่นการ์ดจอนะครับผมการ์ดจอเนี่ยหลักๆเลยนะครับถ้าเพื่อจะไปเล่นเกมหรือว่าเน้นการตัดต่อหนักๆเนี่ยนะครับผมก็แนะนำเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับแต่เมื่อมาเป็นคอมพิวเตอร์ All in One นะครับก็คือจะย่อสัดส่วนลงมานะครับก็คือเอาอุปกรณ์ภายในต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ในเคสคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด CPU RAM Hard Disk SSD นะครับเข้ามาอยู่ด้านหลังตัวจอตัวนี้นะครับแล้วก็จะตัดการ์ดจอใบใหญ่ๆเนี่ยออกไปนะครับจะเป็นชิปกราฟิกเล็กๆนะครับที่อยู่ในตัวเมนบอร์ดนะครับทำไมถึงตัดการ์ดจอใหญ่ๆออกไปนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์ All in One นะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นทำงานพื้นฐานทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเว็บดูหนังฟังเพลงตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอ content creator นะครับหรือว่าเล่นเกมเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดแตกต่างอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือการติดตั้งนะครับเพราะว่าตัวคอมพิวเตอร์ All in One นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าขนาดมันจะเล็กแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับซึ่งถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับจะเป็นจอ 1 จอแล้วก็มีเคสคอมพิวเตอร์1เคสนะครับซึ่งมันค่อนข้างกินพื้นที่ในการติดตั้งเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคอม All in One เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยู่ในคอนโดหรือว่าต้องการประหยัดพื้นที่นะครับคอม All in One ก็ตอบโจทย์นะเช่นเอาไปไว้ในสำนักงานนะครับก็คือเป็นคอมพิวเตอร์รองรับลูกค้าเนี่ยอย่างผมไปเอารถเข้าศูนย์นะครับเขาก็จะมีคอม All in One เนี่ยตั้งไว้ประมาณ3เครื่องนะครับเพื่อรองรับลูกค้าเอาไว้ให้ลูกค้าเล่นเน็ตดูหนังฟังเพลงหรือว่าตอบแชทเล่น Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเอาไปตั้งไว้ที่ร้านต่างๆนะครับผมก็คือเอาไว้ดูรายการสินค้าหรือว่าเอาไว้แบบเป็นคอมขายของเอาไว้ยิงบาร์โค้ดต่างๆตัวนี้ก็เอาวางไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยโดยที่ไม่มีสายไฟระยงระยางนะครับก็คือไปวางปุ๊บเสียบปลั๊กเหมือนโน้ตบุ๊กเลยแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้เลยซึ่งอันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของคอมพิวเตอร์ All in One นะครับถ้าสิ่งที่ผมพูดมานะครับตอบโจทย์การใช้งานของใครหรือว่าใครที่ต้องการคอมพิวเตอร์ในลักษณะการใช้งานแบบนี้อยู่ก็สามารถดูรายละเอียดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดคอมพิวเตอร์ All in One เครื่องนี้กันดีกว่าว่ามีรายละเอียดยังไงที่น่าสนใจบ้างเรามารับชมกันเลยครับเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ ASUS V241 นะครับ241 คืออะไรก็คือจอตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 24 นิ้วนะครับซึ่งเป็นขนาดกำลังดีเลยนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยได้อย่างสบายๆลงตัวสุดๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ CPU ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Intel Gen 11 นะครับซึ่งเป็น Generation รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็วทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลเลยไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพเนี่ยก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลเลยเดี๋ยวผมจะลองมาใช้งานกันจริงๆให้ดูด้วยนะครับในส่วนของขอบจอที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น Nano Edge นะครับผมซึ่ง บางเพียง 2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองเพื่อนจะสังเกตเห็นได้ว่าเห็นไหมครับบางเฉียบนะครับดูหรูหราแล้วก็ให้มุมมองภาพเนี่ยที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับนี่ดูครับเป็นไงครับสวยงามไหมครับในส่วนของความละเอียดจอตัวนี้นะครับก็จะเป็นความละเอียด Full HD นะครับ Panel IPS ด้วยนะครับให้สีสันที่สมจริงคมชัดนะครับไม่ว่าเราจะมองมุมซ้ายมองมุมขวามองมุมบนเนี่ยสีภาพไม่เพี้ยนนะครับซึ่งเหมาะมากเลยสำหรับใครที่เอาไปทำงานออฟฟิศนะครับเวลาเรากำลังทำงานอยู่นะครับหรือว่ามีหัวหน้างานมาดูเราเนี่ยครับมุมมองเฉียงๆเนี่ยเอามาตรวจงานนะครับสีก็ค่อนข้างตรงเลยซึ่งทำให้เวลาเราทำงานเนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับเราไม่ต้องหันจอให้หัวหน้างานเราดูก็คือหัวหน้างานของเราเนี่ยมองข้างๆเนี่ยก็ได้เห็นสีสันที่ชัดเจนเลยนะครับในส่วนของ sRGB นะครับสูงถึง 100% เลยนะครับซึ่งเหมาะมากเลยกับการทำงานกราฟิกนะครับใครที่ซื้อคอมพิวเตอร์ All-in-One ASUS V241 เครื่องนี้ไปนะครับก็สามารถทำงานตัดต่อรูปภาพได้อย่างสบายๆเลยเพราะว่าสีค่อนข้างตรงเลยนะครับและมีในส่วนของฟีเจอร์อย่าง True Light Video นะครับช่วยให้เวลาเราดูวิดีโอเนี่ยมันจะปรับสีอัตโนมัตินะครับช่วยให้เราดูวิดีโอหรือว่าดูหนัง Netflix เนี่ยสีสันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราดูวิดีโอได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนอกจากสีสันจะคมชัดดูวิดีโอสนุกแล้วนะครับเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับลำโพงคุณภาพสูงอีกด้วยนะครับช่วยให้เสียงเนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผมได้ลองฟังเพลงดูแล้วเสียงก็หึมมากเลยนะครับเสียงเบสก็ค่อนข้างออกดีเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยมากำลังดีเลยนะครับแล้วก็มีโปรแกรมในการปรับเสียงให้เราเล่นด้วยนะครับว่าจะเป็นเสียงเกมเสียงดูหนังเสียงฟังเพลงเนี่ยเราก็สามารถปรับได้เลยนะครับมีฟีเจอร์ในการปรับแต่งมาให้เราด้วยซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการออกแบบการดีไซน์แล้วรอบตัวคอมพิวเตอร์ All in One เครื่องนี้กันดูก่อนว่าจะดีไซน์สวยงามแค่ไหนบอกเลยว่าได้รับรางวัลในการออกแบบด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับที่ผมบอกไปนี่ครับขอบจอบางนะครับแล้วก็ในส่วนของฐานนะครับจะเป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับออกแบบมาได้อย่างสวยงามหรูหราลงตัวสุดๆเลยนะครับฟังเสียงนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องเว็บแคมความละเอียดอยู่ที่ 720p นะครับซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นประชุมออนไลน์หรือว่าเรียนออนไลน์ครับผมกล้องตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใช้งานกันให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของไมค์ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงไมค์เนี่ยโอเคมากๆเลยนะผมลองใช้งานดูแล้วเสียงไมค์เนี่ยคมชัดชัดเจนนะครับเหมาะกับการใช้งานเรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์หรือว่า work from home ในยุคนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นแบบจุดๆๆนี้ครับก็จะมีในส่วนของลำโพงนั่นเองนะครับโอเคในส่วนของด้านหน้าออกแบบมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยทีนี้เรามาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วก็ด้านหลังตัว All in One ตัวนี้กันเลยครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีทั้ง HDMI in แล้วก็ HDMI out นะครับ เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ All in One เครื่องนี้นะครับ ต่อจอแยกออกไปก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กอยากใช้คอมพิวเตอร์ All in One เครื่องนี้เป็นจอคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยดูหนังฟังเพลงได้อย่างเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบอกเลยว่าแบบ All in One จริงๆนะสมกับชื่อเขาจริงๆเนาะแล้วก็ในส่วนของ USB นะครับก็จะเป็น Super Speed นะครับ USB 3.2 Gen 1 นะครับช่วยให้การถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัว USB ตรงนี้ก็คือจะเป็น ตัวรับสัญญาณตัวเมาส์คีย์บอร์ดที่ตัว All in One เครื่องนี้แถมมาให้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายแลนนะครับ All in One เครื่องนี้นะครับสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้สามารถ ใช้สายแลนได้ แล้วก็มีบลูทูธในตัวด้วยนะครับ ถือว่ารองรับทุกการเชื่อมต่อจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เสียบสาย AC หรือว่าสายไฟเลี้ยงนั่นเองนะครับ ถ้าเราถอดปุ๊บคอมดับทันทีนะครับ จะไม่มีแบตในตัวนะครับ เป็นคอม All in One มันจะไม่มีแบตเนาะ แล้วก็ในส่วนของพื้นผิวนะครับ ก็จะสังเกตเห็นมันจะเป็นแนวคล้ายๆลาย Kevlar นะครับ ผมก็ดูสวยงามแล้วก็เพิ่มความหรูหราไปในตัวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ Intel Core i5 Gen 11 นะครับ มี HDMI แล้วก็มี Windows 10 ด้วยนะครับ Windows 10 แท้เลย แล้วก็มี Perfect Warranty นะครับ ประกัน On-Site Service นะครับ สามารถโทรให้ช่าง ASUS เนี่ยมาซ่อมบริการได้ถึงที่เลยนะครับ หากกรณีที่คอมพิวเตอร์ของเพื่อนมีปัญหาสามารถเรียกบริการได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของการก้มเงยกันบ้างนะครับ ว่าจะก้มเงยได้ประมาณไหนนี่ครับ การเงยก็เงยได้ประมาณนี้ ส่วนการก้มก็ก้มได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นความบางแล้วก็การดีไซน์ที่สวยงามไหมครับ นี่นะผมจะค่อยๆ หันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่เป็นครับ ดีไซน์หรูหราสวยงามลงตัวนะครับ ใครมีคอนโดนะครับ พื้นที่เล็กๆไม่เพียงพอนะครับ ซื้อคอมประกอบไม่ได้ มันกินพื้นที่ก็คอม All in One เครื่องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องได้ด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มาดูสิ่งที่เขาแถมมาให้กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเมาส์มีคีย์บอร์ด มี CD-ROM แบบ USB มาให้เราด้วยนะครับ ในกรณีที่ต้องการใช้แผ่น CD เนี่ยตัวคอมพิวเตอร์ All in One ตัวนี้ก็มีตัวอ่าน CD แบบ USB มาให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลย แล้วก็ในส่วนของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ สีเนี่ยจะสีเดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์ All in One เลยนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูdetail ของเมาส์กันบ้างนะครับ นี่เป็นไงครับ สวยงามมากเลยนะครับ จะเป็นสี คล้ายๆแบบสีทองนะครับ สีทองสวยงามมากนะครับ จะเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ การใส่ฐานก็นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะมีฐาน ถ้าเราไม่ใช้นานๆเราก็ ถอดถ่านออกนะครับ เพื่อประหยัดแบตนะครับนี่ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเป็นไงครับ สวยงามหรูหรามากนะ ดูครับ คีย์บอร์ด จะปรับได้ระดับเดียวนะครับ นี่จะปรับได้ แค่นี้นะครับ จะไม่มีคันยกให้เรานะครับ ระดับเดียว การใส่ถ่าน จะใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ ตรงนี้ใส่ถ่าน2ก้อน ในส่วนของไฟแสดงสถานะนะครับ Caps Lock ก็ นี่ครับ จะขึ้นตรงนี้จึ๊บนี่ Num Lock มีไหม Num Lock ไม่มีนะครับ Num Lock จะไม่มีไฟขึ้นเนาะส่วนนี้ก็จะเป็น ไฟแบตเตอรี่นะครับ การปรับความสว่างจอ การปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย ก็ใช้งานเหมือนแป้นโน้ตบุ๊กเลยนะครับ โดยการกดปุ่ม FN นะครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมหน้าจอสังเกตไหมครับ ก็จะ สว่างก็จะมืดกดตรงนี้ได้เลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็น detail ในส่วนของ CD Drive นะครับ นี่ โลโก้ ASUS สีทองสวยงามนะครับ ความบางก็จะบางประมาณนี้นะ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแล้วก็เช็คสเปคเครื่องก่อนการใช้งานจริงๆนะครับ เราไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปใช้งานกันจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสเปคคอมเครื่องนี้กันก่อนนะครับผมว่าสเปคคอมอะไรกันบ้าง เรามารับชมกันเลยนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงที่มาจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับ โอเค เรามาดูสเปคคอมกันเลยนะครับ สเปคคอมนะครับก็จะเป็น Intel Core i5 Gen 11 นะครับที่มี 4 Core 8 Thread รองรับการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมๆกันได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของแรมนะครับแรมจะเป็น8 GB bus 3,200 นะครับ บอกเลยว่า bus ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ช่วยให้การส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ช่วยให้การตัดต่อวิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอนานเลยถือว่าให้ bus แรมมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ในส่วนของการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดแรมได้สูงสุด 32 กิกนะครับ จะใส่ได้ 2 สล็อตนะครับ ถ้าจะอัพเป็น 32 กิกเนี่ย ก็จะใส่เป็น 16 16 นั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ ตัวเก็บข้อมูลนะครับ จะใช้เป็นฮาร์ดดิสก์1,000 กิกเลยนะครับ ก็สามารถเก็บไฟล์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบูตโปรแกรมบูต Windows นะครับ ก็จะมี SSD ความจุ 240 กิกของ Samsung มาให้เราด้วยนะครับ ช่วยให้การอ่านเขียนโปรแกรมโหลดโปรแกรมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทำงานได้อย่างรวดเร็วเลยนะ Intel Wireless AC 9560 เลยนะครับ ก็ช่วยให้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต 5G ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลย เพราะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถรับ Wi-Fi ได้ รับสายแลนได้ แล้วก็มีบลูทูธให้เราใช้อีกด้วยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของกราฟิกนะครับก็จะเป็น Intel Iris Xe นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพ Intel Iris Xe ตัวนี้ว่าจะตัดต่อวิดีโอลื่นไหลหรือเปล่า แล้วก็ลองเล่นเกมเล็กน้อยๆดูว่ามันจะพอเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นกันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มต้นใช้งานกับโปรแกรม Adobe Photoshop กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูตัดต่อรูปภาพเล็กๆน้อยๆดูนะครับ ผมว่าจะลื่นไหลไหมนี่ครับ การขยับแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยนะครับเนี่ยผมใช้อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ตัดต่อรูปภาพไปด้วยนะ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมลื่นไหลเลยนะครับทำงานได้อย่างหลากหลายเลย สามารถเอาไปเป็น คอมพิวเตอร์ในการสอนออนไลน์ หรือว่าตัดต่อวิดีโอทำสื่อการเรียนการสอนก็ได้เช่นกันนะครับเห็นไหมลื่นไหลมากเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาปรับแสงสีนิดหน่อยแล้วกันนะครับ มาดูว่าการปรับแสงสีจะเป็นยังไงบ้างลื่นไหลหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็ เป็นไปได้อย่าง ลื่นไหลนะครับ ลองทำนิดๆหน่อยๆดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดห้องแห่งความลับนี่ ใส่ตัวหนังสือไปดูซิสวัสดีตัวเล็กไปหน่อย ขยายครับขยายตืดนี่เป็นไงครับ ถือว่าลื่นไหลเลยนะ กับการใช้งานโปรแกรม Photoshop ขณะอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ใส่ขอบนิดนึงใส่ขอบใส่ขอบ ตืด ปั๊บ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ถือว่าตัดต่อวิดีโอได้อย่างลื่นไหลเฮ้ย ถือว่าตัดต่อรูปภาพได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ นี่ครับการใช้งาน CPU ก็อยู่ประมาณ 50% นะครับการ์ดจอประมาณ 40% ส่วนแรมเนี่ยก็ถือว่ากินค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าแนะนำถ้าซื้อเครื่องนี้ไปด้วย ผมแนะนำอัพเป็นแรม 16 กิกกำลังดีนะ ผมว่า 8 กิกน้อยไปนะครับ 8 กิกน้อยไปนะ โอเค แต่ถ้าใครไม่ได้เปิดหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยก็ 8 กิกก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่นี่ผมอัดหน้าจอไปด้วยไง มันก็เลยแบบดูกินแรมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ โอเคออกโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Lightroom นะครับเรามาดูในส่วนของโปรแกรม Lightroom นะครับ อันนี้เรารันโปรแกรมยาวๆเลยนะครับ มาดูกันว่าจะประมวลผลได้ รวดเร็วหรือเปล่านะครับผมก็จะมีรูปตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ผม Import เข้ามาก่อนนะครับปึ๊บ Import นะครับ เรามาลองเลื่อนดูไฟล์กันนะครับ นี่ครับนี่ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ถือว่า เลื่อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ ลองขยับมาฟึบฝั่งนี้ครับสลับหน้าจอ นิดๆหน่อยๆลองดูกันนะครับ นี่ครับ ระหว่างเราขยับรูปภาพนะครับ ก็ CPU ก็ดีดไปประมาณ 50% นะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ ดูครับ ในส่วนของ ความละเอียดภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ ปึ๊บ นี่ครับใช้งานกันจริงๆให้ดูกันไปเลยนะครับ ว่าลักษณะการใช้งานกันจริงๆ มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ลงสนามจริงกันให้ดูเลย นี่ครับความละเอียดภาพก็จะอยู่ที่ 4,592 คูณ 3,448 นะครับ ก็ถือว่าความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ มาลองเพิ่ม แสงสีนิดหน่อยดูแล้วกันนะครับ ว่าจะลื่นไหลไหมนี่ครับ เข้าในส่วนของ Develop นะครับลองปรับเฉดสีดูซิ นี่ครับเป็นไงครับ ก็ถือว่า ทำงานได้อย่าง ดีทีเดียวเลยนะครับโอ้โหดูดิภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ แต่งเผื่อไว้ไปทำปก YouTube ไปเลยนะเห็นไหมครับเพื่อน สวยงามเลยแหละนะครับ โอเค export ออกไปก่อนนะอันนี้ก็เป็นรูปภาพที่เราแต่งผ่านโปรแกรม Lightroom เมื่อกี้นะครับฟืบเป็นไงบ้างครับ สวยงามเลยทีเดียว ครับสีสันสดใสจัดจ้านนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูในส่วนของการใช้งานโปรแกรม Sony Vegas กันบ้างนะผมการตัดต่อวิดีโอนะโอเคเรามาลอง ตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นกันดูนะครับเราปรับ preview เป็น full เลยแล้วกันนะจะได้เห็นความละเอียดชัดๆเวลาตัดแล้วจะได้ตัดมันๆนะครับ
ก็มีตัวอ่าน CD แบบ USB มาให้เราด้วยนะครับก็ถือว่า
นี่ครับ ตอนเราเปิดดูนะครับ
สะดวกสบายมากเลย แล้วก็ในส่วนของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ
นี่ CPU ก็กินไปประมาณ
สีเนี่ยจะสีเดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์ All-in-One เลยนะครับถือว่าออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับทีนี้
70% การ์ดจอก็กินไปประมาณ 60% นะครับถือว่า ตัดต่อวิดีโอ Full HD 60p ได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับทำช่อง YouTube ได้อย่างสบายๆเลยนะครับเครื่องนี้เนาะ
การใส่ฐานก็นี่ครับ ในส่วนของไฟ แบตเตอรี่ก็ใช้งานเหมือน
ตัดต่อวิดีโอก็ได้แต่งรูปก็ได้นะครับถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับ
แป้นโน้ตบุ๊กเลยนะครับโดยการกดปุ่ม FN นะครับแล้วก็นี่ครับ หน้าจอ ตัวอ่าน CD
ทีนี้ผมจะลองใส่เป็นตัวหนังสือดูนะครับแล้วก็ลองใส่ transition นิดหน่อยดูนะครับ
CD-ROM แบบ USB มาให้เราด้วยนะครับในกรณี
นี่ครับก็ยังลื่นไหลนะครับเรามาลองดู transition นิดนึงนะครับปุ๊บใส่เข้าไปปั๊บกด play
CD-ROM แบบ USB มาให้เราด้วยนะครับในกรณีคอมพิวเตอร์ All-in-One ตัวนี้ก็มี
นี่ครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะปรับ preview ให้มัน soft ลงนิดหน่อย
CD-ROM แบบ USB มาให้เราด้วยตัว
พอปรับ preview ให้มัน soft ลงปุ๊บ
คอมพิวเตอร์ All-in-One ตัวนี้ก็
ก็ลื่นไหลเลยนะครับดูการทำงานของเครื่องนะครับก็ดีดไป 100% เลยนะครับแต่ก็ถือว่า
CD-ROM แบบ USB มาให้เราด้วยตัวคอมพิวเตอร์ All-in-One ตัวนี้ก็มีตัวอ่าน
ตัดได้นะครับตัดได้เราจะใส่เป็น text ดูแล้วกันนะครับตัวหนังสือ ปุ๊บ ใส่ fade in fade out นิดนึงนะครับ พอผ่านมา transition ปุ๊บ
คอมพิวเตอร์ All-in-One ตัวนี้ก็มีตัวอ่าน CD แบบ
แล้วขึ้นตัวหนังสือนี่
USB มาให้
ถือว่าตัดต่อลง YouTube ได้สบายๆเลยนะครับนี่ สำหรับการเรียนการสอนเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ ทำคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับคอมพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าจะซื้อให้ลูกๆใช้ที่หออะไรเงี้ยครับก็ถือว่า
กับตัวคอมพิวเตอร์ถือว่า
ตอบโจทย์เลยนะครับทำได้แทบทุกอย่างในส่วนของการใช้งานพื้นฐานทั่วไป
กับตัวคอมพิวเตอร์ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามลง
นะครับ สบายหรือนะทีนี้ถ้าเราตัดเสร็จแล้วเราลอง render วิดีโอนะครับการ render เราจะเลือกเป็น Full HD 60p นะครับแล้วก็ใช้ Intel Quick Sync ในการช่วย render นะครับคลิปมีความยาวผมจะสมมุติแล้วกันนะคลิปมีความยาวประมาณ 46 วินาทีเนี่ยนะครับปึ๊บเดี๋ยวนะ สิ คลิปความยาวผมจะเอาเป็น 1 นาทีแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ คลิป 1 นาทีนะครับจะใช้เวลา render กี่นาทีหรือว่ากี่วินะครับ แล้วก็ระหว่างการ render นะครับเราก็จะมาดูกันว่า ระหว่าง render เนี่ย ระหว่างการรอ render นะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับปึ๊บ Intel กด render นะครับ ตอนนี้เราก็ render แล้วนะครับ CPU ก็ดีดไป 100% เลยการ์ดจอ ก็ดีดไป 100% เลยโอ้โหก็ถือว่า render ได้ไวมากๆเลยนะครับเรามาดูกันขณะ render เราสามารถดูหนังดู YouTube ไปได้ด้วยไหมนะครับนี่ อันนี้ผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับอัดหน้าจอไปด้วยนะนี่ครับถือว่า น่าสนใจนะครับ กดพับหน้าจอไว้ปุ๊บ เราพิมพ์ว่าจัดสเปคคอม ไปดูช่องผมดีกว่า ช่องเราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะตึ๊ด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 นี่ไม่ได้ทำนานนะหายไปหมดแล้วเนี่ยช่องผมเนี่ยโอเคเจอแล้ว นี่ครับเห็นไหม ระหว่าง render วิดีโอนะครับเราก็สามารถดูช่อง adpok จัดสเปคคอมได้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวมันอาจจะ delay นิดนึงนะครับโอเคนี่ ครับสามารถดูได้อย่างลื่นไหลเลยเห็นไหมครับลื่นไหลมาก โอเค render วิดีโอไปดูหนังไปถือว่าสบายๆนะครับในส่วนของคลิป1นาทีนะครับก็ใช้เวลา render ประมาณ1นาทีนิดๆนะครับก็เท่ากับว่าถ้าคลิปประมาณ30นาทีเนี่ยก็ใช้เวลา render ประมาณ 30-35 นาทีก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะครับกับเครื่องนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับนี่ผมทำให้เพื่อนได้ดูทุกอย่างแล้วถือว่าโอเคเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเกมกันเลยครับ นี่ก็เป็นเกม Valorant นะครับก็ถือว่าเล่นได้อย่างสบายลื่นๆเลยภาพสวยด้วยนะครับนี่ เกม Valorant เกม .A อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเล่นได้อย่างสบายๆนะครับ frame rate 60-70 เฟรมลื่นๆเลยครับผม แรมเครื่องประมาณ7 กิกนะครับ CPU ก็กินไปประมาณ 50% เหลือเฟือนะครับ นี่แต่ส่วนเกม PUBG นะครับผมลองเล่นดูแล้วก็อยู่ประมาณ 20-30 เฟรมนะครับก็เล่นไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับ นี่ CSGO อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่นได้เกมในแนวเนี้ยนะครับไม่ได้กินสเปคมากเกมฟรีๆก็ลองโหลดมาหาเล่นกันดูได้นะครับก็ ลองเล่นแก้เครียดนะครับ หรือว่าจะเครียดกับเดิมก็ไม่รู้นะครับ โอ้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  โอ้ มาลองฟังเสียงตอนเล่นดูนะครับ อันนี้คือปรับสุดแล้วนะครับ
Jet grounded. Wall raised. Sova removed.
Our spike's down. Spike down A. Last player standing.
เป็นยังไงบ้างครับ
30 seconds left.
ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมกับการเล่นเกมคลายเครียดนะครับ
Down A.
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการใช้งานมัลติมีเดียทั่วไปการดูหนังนะครับมาลองฟังเสียงเพลงกันดูดีกว่าว่าเสียงเพลงเนี่ยจะดังอย่างที่เขาบอกไว้หรือเปล่ากับลำโพงคุณภาพสูงนะครับนี่ทีนี้เรามาลองฟังเสียงที่ออกมาจากลำโพงเครื่องนี้กันดูดีกว่านะครับ
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ทีนี้เรามาดูหนัง 4K กันบ้างนะครับ ปรับ 4K แล้วนะครับ การทำงานของเครื่องนะครับ CPU ก็ดีดไป 100% เลยนะครับ GPU ก็ดีดไปประมาณ 12% นะครับ ใช้งาน CPU เต็มที่นะครับ ส่วนความลื่นไหลนะก็ตามนี้เลยครับ ลื่นไหลอย่างสบายๆนะผมภาพสวยคมชัดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของฟีเจอร์นะครับ ฟีเจอร์ที่มันมีให้เราปรับเยอะแยะมากมายนะผมของเครื่องนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของโปรแกรมที่มีมาให้ในเครื่องนี้กันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดต่างๆของ ASUS Vivo AIO นะครับ ทีนี้ผมพามาดูฟังก์ชันเด็ดนะครับ นี่ก็คือการปรับฮาร์ดแวร์นะครับ ในส่วนของอันแรกนะครับ ก็จะเป็นการปรับรอบพัดลมนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ การปรับรอบพัดลมก็จะมีแบบ performance mode นะผม standard mode หรือว่าจะเป็นโหมดเงียบนะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะ เช่นแบบเราต้องการเสียงเงียบเนี่ย เช่นแฟนนอนหรือว่าลูกนอนเนี่ยเราก็มากดตรงนี้ได้ครับ มันก็จะเป็นโหมดเงียบนะครับ หรือว่าใครต้องการประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วความร้อนดีก็เป็นโหมด performance ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับเฉดสีของหน้าจอนะครับ นี่เรากดนี่วิวิตนะครับ สีสันก็จะสดใสขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นโหมด manual นะครับ เราจะปรับเป็นโทนเย็นหรือว่าโทนร้อนก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าเป็นโหมดถนอมสายตาแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็คือโหมด True to Life นะครับ ผมก็คือจะเป็นปรับคุณภาพของวิดีโอเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะดูสีสดใสแล้วก็ดู smooth ขึ้นนะครับ ก็แนะนำเปิดไว้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการปรับ bandwidth อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ปรับเป็นโหมด gaming ไปเลยก็ได้นะครับ มันจะได้แบบส่งผ่าน bandwidth ค่อนข้างไวนะผมมันจะทำให้การเล่นอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจของทาง ASUS นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมเพิ่มเติมนะผม DTS นะครับ ปรับโหมดการเล่นดนตรีนะครับ นี่ก็คือโหมด Music โหมด Movie โหมดเกม Custom Audio นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับ EQ ก็ได้เช่นกันนะครับ การปรับ EQ นี่แล้วก็สามารถมาปรับได้นะผมจะให้เสียงประมาณไหนก็เลือกปรับแต่งได้ตามความต้องการได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับ ASUS Vivo AIO นะก็ตอบโจทย์แทบจะทุกการใช้งานพื้นฐานเลยนะครับว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพ แต่งรูปภาพ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนิดๆหน่อยๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ กับคอมพิวเตอร์ ASUS Vivo AIO เครื่องนี้นะครับ ก็หาซื้อกันได้เลยนะครับเอาละครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย